Where did you guys go today ไอสติ๊กอยู่มาเก๊าครับอยู่มาเก๊าครับ
ไปนี่ไปยัง เอออยู่มาเก๊าย่างแต่ในห้างนี่ก็มื้อเจ้าโอ้ยย่างบ่ทั่วบ่ถึงมื้อเจ้าค่ะ
ครับผม Yes มูเจ้าฮูบ่มีมีรปภอยู่นี่ทำไอสติ๊กบัตรประชาชน
โรงแรมอ่ะ เทินแล้วเว้าอีกแล้ว
มีคนไปเล่นเกมไปได้อายุยี่สิบเอ็ดปี
เว้าอีกแล้ว
รปภเบิ่งไอสติ๊กกับอืมไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยากเช็คบัตรประชาชนก่อนก่อนบ่ฮู้บ่ฮู
โอ้้ยเนาะ
ไอสติ๊กอายุยี่สิบเอ็ดปีบ่คิดว่าไอสติ๊กอายุสิบแปดสิบเก้ายี่สิบจังซี่
อีกแล้วเว้าอีกแล้วเว้าบ่เซา
มึงเป็นอะไร
มึงนั่นแหละเป็นอะไรมึงพูดแต่เรื่องเดิม
นะมึงเจ้าเบิ่งอิจฉามากอิจฉาอีหลีเอ้ามึงมีผัวคืออายุบ่หลายจังซี่
ๆเว้าบ่เซา
รู้แล้วจ้าอีหยังรู้แล้ว
รู้แล้วแย่เนี่ยสมน้ำหน้า
เนาะมีคนใหม่มาอยู่ไลฟ์สดกับบ่ฮู้
เขาให้เขาถามเถอะให้เขาถามเถอะ
Yes มีคนตามตามไอสติ๊กไปไสมื้อนี้ไอสติ๊ก
เออเขาก็ถามว่าไปใส่มึงก็บอกว่าแค่มาเก๊าแค่นั้นก็จบ
บอก
เขาไม่ได้อยากรู้เรื่องบัตรประชาชนมึงหรอกไอ้ควาย
อยากฮู้อยากฮู้แก้วฮู้บ่
อีกแล้ว
แก้ว
อีกแล้ว
แก้ว
เทวดาเว้ย
แก้ว you remember บ่มื้อนี้ไปไปเล่นเกม
อีกแล้ว
อืม
สามคน
อืม
อีกแล้ว
กับมีมีรปภทำไอสติ๊ก
อืม
บัตรประชาชนคิดว่าไอสติ๊กอายุน้อยบ่อายุยี่สิบเอ็ด
เยอะ
อีก
อีหลี
อีหลี
แล้วอีกแล
อีหลี
นะมึงเจ้าเห็นบ่
้วอีกแล้ว
อีหลีเด้
ของแท้ของแท้ของแท้
อีกแล้วมื้อเจ้าเอ๋ยมันบอกอีกแล้ว
เออเอาเจมอยฮูบ่มื้อนี้ไอสติ๊กไปอยู่อาเป้เอออยู่อีหยังชื่ออะไรนี่เออมีอาเป้คน
อีหลี อีกแล้ว
ไปอยู่อีหยังเล่นเกมจังซี่
เออเออเออเอาเอา
อ่ะมีคนใหม่มาอยู่ไลฟ์สดฮูบ่ไอสติ๊กมื้อนี้ไปเล่นเกมครับ
โอ้ย
เบิดคืน
เบิร์ดบอบอบอเว้าอีกสามปีกับมาแล้วเด้
อ้าว Will I stick want Miss B to eat sausage today before going back to Thailand? เออกินเอาบ่
กิน
มึงกินฮอทดอกอยู่ฮ่องกงแล้วอยากกินฮอทดอกอยู่มาเก๊าบ่
บ่แซ่บมันบูด
เป็นอะไร
มันบูด มันบ่แซ่บ
Yes, Tick, you look really young. ขอบคุณครับ
โอ้ย กูขี้เดียด
ปลื้มใจมากไอสติ๊กหน้าเด็กมากครับผม Where is Jess ไอสติ๊ก Jess อยู่เมืองไทยครับ
กูขี้เดียด
อยู่บ้านครับ รู้เร็วเด้อครับ
Come on, it's thirty message waiting.
What
Oh my god.
ไก่ฮอทดอกแล้วบ่บ่มาไก่เมื่อวานเด้มื้อนี้สิไก่อีก The customer บ่มัก sausage มักเด้ ไอสติ๊กหล่อมากขอบคุณครั
กูสิไปอาบน้ำลูกนอนหลับแล้วเฮ้ยดอกบักหามึงเอ้
บ ขอบคุณครับ
ย
Say again about your ไอ ดี card เออมึงจะเออครับไอสติ๊กสิบอกอีกเด้อมึงจะหูบ่
มาจะมาต้องไป
เอ้ามึงเป็นอะไรมีคนถามมีคนบ่ฮู้
พอ พอไอ้พวก
โอเคโอเคบอกว่า
ถามเดี๋ยวก็เศร้าถาม
กูไม่บอกกูไม่บอกเศร้าบอกเศร้าบอก
เศร้าเว่า
ไอสติ๊กหน้าเด็กมากขอบคุณครับ
หาส้นตีนตัว มึง
We can call you น้องสติ๊กอีหลีมูเจ้า
น้องนอแต่พวกแค่มึงไปเอาเบียร์อยู่ใส่กิน
อัน น้องสติ๊กเด้อ
ไม่น้ำมันแพงกว่าเบียร์
พี่บีบอกบ่แซ่บจ้าเออพี่บีบอกบ่แซ่บกับใส่เบิดอยู่ปากเด้
หน้ามันเป็นกูเบียร์ โนมาชงมาให้น้องเลย
สิมีลูกอีกบ่